สวัสดียามค่ำครับสวัสดียามค่ำครับผมโอ้ยตะเว้นสิตกดินแล้วเห็นหุงบ่พี่น้อง ส่วนสิเลิกงานมาส่วนมันสิได้ถ่ายวิดีโอเนาะ อันนี้ผู้ใดนะแม่
ชายกลาง
ลูกไส้กลางว่าซั่นว่านะ ขาวเตะ
จักเถอะ
ซื้อหลายตัวให้เพราะท่านตั้งซื้อ <laughs> จับได้ไหมจับได้จับไหม คุณเก่งก่อนนะ คุณคนเก่งครับผม ชีวิตยามเย็นที่บ้าน รุ้งฤดีสำมะปิแชแนล ต้อนรับสู่คอกไก่ครับเนี่ยออกสู่คอกไก่แล้ว เอิ้นท้องเนี่ย
ท้องมาเร็ว
ท้องไปหาแม่ไปท้อง
ไป ไปยังไปลูกไป ลงไป ไม่ต้องติดคนเยอะ
นะโอ้ยพุ่นน่ะมันจีบเจ้าดินะลักษณะไก่มันจีบเอิ้นเอาท้องเนี่ยเอิ้นเอาท้องเนี่ย
ท้องมานี่มา มันจะจิกหัวสิ
ท้อง
มันเที่ยว
บนซุ่มขึ้นค้อนก็ขึ้นแล้วมันคำแล้วครับผม
เรียกผู้สาวแล้วปะ
ท้องเงินผู้สาวมากินตีท้อง มันเป็นผู้สาวได้ตัวผู้ได้ท้องนะมันเป็นเกย์ตีท้อง <laughs> ท้องมันตัวผู้ได้ท้องมันเป็นตัวแม่เด้ เริ่มสงสัยบักท้องแล้วว่า มันสิเสื่องให้ข่อยบ่มันสิเปลี่ยนสัตว์ให้ข่อยบ่นี่ ตายห่าแล้วไก่ข่อยเป็นเกย์พี่น้อง นั่นมันเอิ้นตัวผู้ <laughs> ไก่ข่อยเป็นเกย์พี่น้อง เอ้ยเอิ้นผู้บ่าวมากินข้าวอ่ะ <laughs> สร้างเปลี่ยนแท้
ไปเร็ว
ท้อง ท้องเบียดเพศดิท้อง นั่นผู้บ่าวก็มาหาแล้วผู้บ่าวก็มาหาแล้ว อ้าวสร้างเปลี่ยนแต่ว่า
ห้าตัวมาแล้ว
เอ้ยบักท้องแม่ เอาบนหน้าท้องเกินผู้บ่าวนะ เบิ่งอีกบรรยากาศหนึ่งครับผมอันนั้นรุ่นน้อย รุ่นน้อย ใบไม้ก็ กวาดบสนะ <laughs> หกเนี่ยเด้อ เพราะว่า
มันห่างสั้นนะ
มันหล่นบ่เศร้า
มาลูกมา มากิน มันกลัวเหรอเฮ้ยมันกลัวไอ้ตัวนั้นมั้ง
ว่าแล้วมันกันมันจีกันเนาะ
มันก็รุ่นเดียวกันนะ
ท้องมึงเอิ้นผู้ใดท้องบ่มีผู้ใดมาไปหาบักท้องบักท้องเอิ้นผู้สาวโอ้เอิ้นผู้บ่าวเฮ้ยท้องสิไปหาผู้บ่าวแล้วท้องสิไปหาผู้บ่าวแล้วเอ้ยท้องไปหาผู้บ่าวอ่ะท้องอ่ะ
มาหาลูกมา
ท้องอ่ะอีสร้างเป็นแต่ว่า อีท้องนะ
มาแล้วล่ะเดี๋ยวละ
โอ้ มาแล้วครับผมบรรยากาศยามเย็นทองกินข้าวครับทอง คุยกับทองด้วยแม่ จับทองด้วยแม่
ท้อง มาลูกมา
ทองไก่แจ้ของแม่ลุง
แจ้จะจิกแม่ละ
ทอง ทองทองทอง ตัวผู้มีสีทองตัวเดียวครับผม พอมันก็สีทอง โอ้ยแต่เสียดายเนาะพอมันน่ะ หมาบูเข้ามาแม่พี่น้อง กัดพอมันตายคนละตาดิตนพอมันกระดอ ได้
หลับตา
บักทองนี่แล้วสืบห้อยตาว่าห้อยพอไว้ เหลือตัวเดียวเอาลูกตัวนี้ตัวมาหาพอติลูก
เอาไปไป ไปท้องไป
เอาหันดากมาหาพออย่าง คือหันดากหาพอ ไก่เป็นเลี้ยงปล่อยแท่ง อยากคุ้นอยู่ครับพี่น้องคนโอ้ยขึ้นมาหาพ่อละขึ้นมาละขึ้นมาละ ขึ้นมาหาพ่อติลูก โอ้ ไปแล้วทั้งถ่ายวิดีโอทั้งจับไก่มันก็เลยวิ่งไปแล้วกระโดดไปแล้ว บรรยากาศตอนเย็นครับผม เริ่มจะ พีตากผ้าอ้อมแล้ว แสงเริ่มบ่มีแล้ว ใครแน่แต่กล้องลุงฤดีเพิ่นบอกใครมืดปานใดครับแม่นกล้องคอยในมืดอื้อคือแนมบ่เห็นหยังหรอก
จิกดีนี่ก็จิกดีแท้เนาะ
อันนี้รุ่นน้อยอันรุ่นสามกุมารไปได้นะแม่
สามกุมารขึ้นแล้ว
สามกุมารกับสาวสาวสาว
ไม่ไงสามกุมาร
สามกุมารขึ้นค้อนแล้ว
สามสาวก็เริ่มดุแล้วแล้วสามสาวนะ
สามสาวกับ สามสาวดำสาวดำลูกแม่ลุงขึ้นค้อนเรียบร้อยแล้วไปเบิ่ง ลูกสาวดำก่อนนะ
หลับตาพิ้งเลยนะลูก
ไม่พอเล่นกับท้องเนี่ย
อ่ะ
พอวะ ท้องรังเกียจพอปะนันตีบะไดท้องหิวน้ำ มาขามาหาพ่อมา เอาตัวนี้คือหางสั่นใช่ไหม กินไหมลูกอ่ะกินอ่ะกินได้ เอาสิไปไหนพอจับแน่ เนี่ยย้ำนั่นคืออย่างมาหาพ่อบัดย้ำจับเราคือสิบืนหนีแถวลูก สวัสดีก่อนสวัสดีพี่น้องก่อนสวัสดีพี่น้องป้องปายสุบูสุคนครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe ในเด้อครับผมต้องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนลนะครับผมเป็นชีวิตสรรพสัตว์ทั่วๆไปครับผม มีไก่มีกระต่ายมีหมา แล้วก็เรื่องไม่เนาะไม่แยะตะพื้ตะพื้ <laughs> แล้วแต่อยากทาย เนาะล่ะเนาะเนาะ สวัสดีเลย สวัสดีเปลี่ยนบ่ สวัสดีเฮ็ดจังไหนตอนงงกนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปหาท่องด้วยไปหาท่องปะ พอพาไปหาท่องปะทอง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  เดี๋ยวพอไปจับท่องก่อนท่องสิพอจับบ่ ท่องครับ ว่าบ่ไหม สวัสดีได้ทองมาแล้วได้ทองมาแล้ว ทอง ทองลูกทอง
ไปแล้วขาว
อุ้ยทองสิไปได้นะเอาไก่ซุ้มเหมือนนี้มันเป็นเกย์อีหลีเตียมันก็มาหยอกกันดิแท้ เอาหยอกกันซะหยอกกันนั่นนั่นนั่นเพิ่นจีบกันนะ <laughs> ไก่จีบกัน เอาขาวมา มันขาเง่าเนี่ยแม่มันเนาะซุ่มขาวน่ะเนาะ ขาเง่าเจนเทือนอยู่ วันนี้พาพี่พาน้อง มาเมืองไก่ครับผม เมืองไก่เมืองกระต่ายยังมาแรงเลิกงานกระเลาะไป ไม่น่าสิกวดไปไม่ก้อนย่านพี่น้องตีว่าย่านข่อยหก <laughs> ลนบ่เช่าเนาะบ้านทุกข่อยมันบ้านต้นไม้หลายต้นไม้หลายหลาย ซุ่มส้นนี่ข่อยว่าบ้านข่อยละต้นไม้หลายก็มูเป็นปอดของซุ่มส้นเพราะว่าบ้านอื่นเพิ่นตัดที่เบิด บ้านเดียวแต่บ้านข่อยละเขียวอือคืออยู่เบิ่งใน GPS โลดบ่เสียนั่นเบิ่งในแผนที่โลดบ้านน้ำพักกามอำเภอเมือง ตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยซองเขามาต้นไม้หลายๆเป็นบ้านข่อยนี่ละ <laughs> ต้นใหญ่หลายจนว่าตัดแล้วจักเสี่ยวลงทางใดบุยันลมทำเฮียนอยู่ <laughs> อันนี้ไปซองเมืองไก่เพิ่นขึ้นค้อนจักหน่อย สิลาพี่ละน้องเราเด้อพี่น้องเด้อมันมืดแล้ว ท้องกะสิขึ้นค้อนแล้ว ไอ้ตัวเตรียมบินขึ้นที่สูงแล้วนะท้องขึ้นแล้วท้องขึ้นแล้ว หอดเวลายามมื้อแลงกะ ขึ้นนอนเนาะตามธรรมดาเนาะยามมื้อเช้าตื่นมื้อเช้ามากก็ออกหาอยู่หากิน ว่าคนลำบากเราสรรพสัตว์ยังลำบากกว่าเด้บ่หามันก็บ่ได้กินเบิดมื้อในนาทีของสรรพสัตว์คือหาอยู่หากิน หากินเสร็จแล้วมื้อแลงก็นอนนอนตื่นมื้อเช้ามาก็หาอยู่หากินเวียนวนเวียนอยู่ซะนี่เป็นวัฏฏะสงสารบุ้ยมื้อนี้ลงท้ายด้วยธรรมะ <laughs> ลาพี่ลาน้องพี่น้องมีความสุขความเจริญกันส่วนทนากินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยรวยงัวควายเต็มล้นตารางเฮียนผู้ขาอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แน่เด้อกับช่องรุ้งฤดีสำมะปิแชแนล รุ้งฤดีสำมะปิแชแนลผู้ขาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม